มาจ้ะพี่น้อง พี่น้อง มาหาเห็ดกันแต่เดิกแต่เช้าเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย อันนี้เห็ดดินทองเอ้ย เออ เห็ดดินนี่ เอาตีนมันออก เละได้ เออ เอาใบตองฮอง ปรุงฮอง ไป เฮาเข้าไปป่าพุ้นเนาะ ไปชวนท้าวพรหานำก็ได้
นี่มันเห็ดเผิ้งนี่
ใส
กำลังเน่าเนี่ย
เออ เออ ได้อยู่ ได้อยู่ เอ้ย มันจะเน่า เห็ดเผิ้งออกได้นี่ เด้
บ่ได้เนาะ
ออกเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดดินออกเด้อ พ้อเห็ดแหละ เอาโลด ได้เห็ดอีกแล้วจ้าพี่น้องทุกคน เด็ด มีดอยู่ไส เอามีดจิ้มเอาอะนะ นี่เด้ เห็ดเด้อพี่น้อง เห็ดเผิ้ง เห็ดดินออกพี่น้องเอ้ย นี่เด้ เดี๋ยวเฮาสิเลาะหาเนาะทองเนาะ เออ อ่อนๆ เฮ้ยทองเอ้ย นี่เด้ เอามาแกงรวมกันเนาะ เห็ดรวมเนาะ ไว้แน่ ไว้แน่ มันสิเสียเวลา เฮาหันข้างนี้ลง เห็นบ่ เด้ โอเคบ่ เอาใส่กระตาบัดนี้ค่อยๆ เออ เอาขี้ดิ
สบายดีจ้าป้าลุง
เฮาเข้าป่าแต่เดิกเด้อจ้าพี่น้องเด้อ ไป ไปเลาะหามัน พี่กายเอาแถวนี้เลย เขาก็เห็ดนะ หม่องเขาเคยหาเคยเอาล่ะพี่น้อง เอาเลยมาหาเบิ่งหม่องเคยเอา เห็ดเผิ้งขาวออกเนาะ แถวคุณเด้ เข้าป่ายามมื้อเช้าเด้อพี่น้องเด้อ มาแต่เดิกอากาศมันจังบ่ฮ้อนแฮง ย่านแดด เฮามาสวยกะแดด แดดได้ คันเฮามาสวยกะ เมื่อยหาแล้วกะ เมื่อยหิวน้ำนำ คันมันแดดหลายกะ มา เอาว่านนี่หาแถวใดซะ
เอาเถอะ
โอ้ คำว่า เออ ไม่ใช่
หาเลาะๆ ไปนี่
ให้บักพรพาหาก่อน บักพรมันตื่นแล้ว เออ เออ โอเค โอเคซะ พ้อเห็ดแล้วพี่น้อง เห็ดดินเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดดินนี่เด้อ อ่ะ เอาแม่ทอง
เห็ดหยัง เห็ดเบื่อ
นั่นเห็ดเบื่อ อันนี้เห็ดดิน อันนี้ฮะ เอาขี้ดินออกโลด เออ เอาเมือเฮาล้าง มันก็เละบ่ล้าง เบิ่งก่อนเนาะ เดี๋ยวไป ไป ไป พาข่อยเลาะแน่ เห็ดเผิ้งออกปะ ป้า มันยังหวดคือขาดหมดเลยเนี่ย นึ่งข้าวได้บ่เนี่ยฮะ ล่ามหวด ฮะ เออ เราซื้อมาใหม่ หากะตื่นบ่ นึ่งแล้วบ่ข้าว
สวัสดีลุงป้านา
ไป ไปเลาะหาก่อนลุงพงษ์เลย พอได้แกงมื้อเช้านี่นะ จากแกงเห็ดยามมื้อเช้าเนาะ เห็ดพี่ช้างกระป๋องกันนะฮะ น้ำกาแฟ โอ้ เราเฮ็ดสูตรใหม่เนาะ คักอะไร กระป๋องเบียร์เนาะ เอามาเฮ็ดเนาะ ไปทองไปย่างย่าง ถือรถเสียมไปขุดแมงกิโลพร้อมมา ข้อยสิถือเสียม ข้อยสิขุดแมงกิโล ไป ชวนพรหานำพี่น้อง ทางใดนะฮะ นี่เด้ นี่เด้ เห็ดดิน เห็ดดิน เออ เอาโลด เห็ดดินแหละนะ หั่นออกอะนะ เออ มีกิโลหั่นไว้อยู่หลุมแล้วมันขี้ใส่เห็ดนะ เออ เห็ดเผิ่งก็ออก เห็นบ่ เฮาเลาะขึ้นเทิงเนาะ เนาะพอเนาะ
เพราะว่าสิไป
ฮะ
เห็ดขางเฮือน
เห็ดหยัง เห็ดหยังท้องนะ เห็ดมันหยังนี่ บ่ เห็ดเผ็กบ่นี่บ่ เบิ่ง โอ้ เห็ดเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ สีแดงๆ มันนี่ เห็ดเบื่อคันสีแดงมันนี่เนาะ เห็ดอีกแล้วเด้อพี่น้อง เอาดูท้องเด้อ เห็ดข้าวแป้งเขาว่า แม่นบ่ เออ เออ แม่นอะ
พวกเห็นมาหลายดอกก็ได้
แม่นบ่พร มันเห็ดเบื่อบ่พร
พวกเห็นมาหลายดอกเลย
เบิ่งดูตีนมัน
เบื่อ
เห็ดเบื่อตีน
ทิ่มทิ่มทิ่ม
ตีนมันใหญ่กว่า
เนาะ
ตีนมันน้อย
เห็ดเบื่อ เห็ดโลเล เบื่อตายเลยเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย ไปกินเห็ดโลเลนี่เบื่อได้ อ๋อ ทื่นคักอะไร ไม้แดงทำนี่เด้ เพราะวันเขาเข้ามาทางนี้บ่ หาฟืนเมื่อวานนี่ เอาไม้แดงไปดัง ผึ้งเหลืองแล้วพี่น้อง นี่เด้ นี่นี่ เออ เห็ดผึ้ง เออ มันออกสีเหลือง นี่นี่ สองดอก สองดอก เอาตีนออก สองดอก สองดอก เออ เห็ดผึ้งเหลือง หาเด้อพวกเจ้าเด้อ เห็ดผึ้งเหลืองออกนี่ ไป บัดนี้ เขี่ยเบิ่งดูพร เห็ดผึ้งเหลืองได้ออก ค่อยหาได้พวกเจ้าเอ้ย มันจังสิเห็นมันนี่ เห็ดนี่เนาะทองเนาะ เนาะพร เด้ ว่าสี่ซะเนาะ ไปท้องย่างย่าง เพิ่นก็อยากหาเห็ดเนาะ ก็หาอยู่ดอก คอยถือมันบ่หมุนดอก เห็ดหยัง
เห็ดผึ้งเหลือง
เออ เอาอีกเด้ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เห็ดผึ้งเหลืองอีกแล้วนี่เด้ เออ นี่เด้ พวกน้อยๆ เด้อ เด้อ มื้ออื่นเอานั่นน้อยๆ หนึ่งอะนะฮะ ได้อีกแล้วพี่น้อง เอาแม่ทอง พรได้อีกแล้ว ไป หันเด้ แถวนี้เห็ดออกนั่น ทางพุ่นมันบ่ออก ทางพุ่นนะเนาะพรเนาะ ฮะ เออ เลาะรถทอง เลาะรถ พอได้แกงระยะนั้นเฮากับเมื่อแกงใส่ ข้าวเบื่อแล้วก็ผักติ้วเนาะผักอีตู่ฝึกลงโอ้ย แซ่บเนาะพรเนาะ
หน่อยเดียว
ฮะ
หน่อยเดียวหลายคน
ไม่ใส่เบิ่งเบิ่ง พออีกแล้วนี่เด้ ยามันเอาโลดอย่างเราดอกสองดอกนี่เด้ เฮ็ดน้ำหมากอันนี้เอาดินออกอีกแน่ เขี่ยออกโลดดินนะ ไป เลาะไป คอยเลาะหาเธอละน้อยเธอละหน่อยนี่แหละ มันอยู่แถวนี้แหละนี่เฮ็ดนี่ลุงพงหานั่น มันออกแถวนี้เฮ็ดนี่เด้อ
แล้วออกแล้วมาเอาที่ปาที่
ฮะ
หาว่าหาไปเลยแบบ
เราเว้าอะไร
แล้วเอามาหาเอาแถวปาที่
แถวป่าติ้วบ่เราเว้าอะไรเออ ป่าจิกแหละอันนี้ฮะ
แถวนี้
แถวนี้แหละป่าจิกนี่ โอ้เย็นมีแหง ป้าเย็นเดี๋ยวนี้เนาะ โอ้ยมีแหงเด้ เย็นเด้ทองเอ้ย อ้าวใบตองกุ้ง แต่ใบใหญ่ๆใหญ่ๆงามคักขนาดเลยธรรมชาติบ้านเฮา เขาว่าเขาพ่อเฮ็ดอีกแล้วนั่นทองว่ะ เฮ็ดหยังทอง
ดิน
ไม่ใช่ เออ เฮ็ดดินนะพี่น้องเด้อเออแม่นแหละอันนี้ฮะ เฮ็ดข้าวแป้งอันนี้
เสื้อเฮ็ด
หลายทางนี้หลายเฮ็ดข้าวแป้งนั่นนี่ เลาะ
เด้เด้
ใส่ เออนี่เด้ พ่อเฮ็ดอีกแล้วอุ้ยงามมาเลยนี่เด้ เออเอา เฮ็ดข้าวแป้งอันนี้กะ
อ่ะ ตัดตีนมา
เอาตีนมันออกเด้อเอาขี้ดินออกโลด ได้เฮ็ดเพิ่งขาวอีกสัก10 ดอกกับพอแกงเลยนี่เนาะ
ว่าเฮ็ดเพิ่งดวงทำแม่
มีดได้ทอง ไป
หากระดอกน้อยมันกำลังเกิด
ไม่น้อยถามตลอด
ฮะ <laughs> ข้อยก็อยากได้เฮ็ดเนาะ ข้อยอยากกินแกงเฮ็ดรวมกันนี่นะข้อยอยากเฮิงเลยบ่ได้กินเนาะทองเนาะ โอ้ยเย็นเย็น
เพราะหนาวเบิ่งค่ะ มันจะอ่อนอยู่
เออเบิ่งเอาโลดเด้อทองเด้อคันมันอ่อนเด้อเฮ็ดเพาะเด้อ อ่อนบ่ แก่บ่เฮ็ดเพาะแก่ แก่แล้วบ่เอามันอ่อนแล้วจังเอา เฮ็ดเบื่อ
เบื่อบ่
เฮ็ดเบื่อเด้ค่ะบักยาวๆนี่เฮ็ดเบื่อแล้วแหละ เนาะพอเนาะเออเตี้ยๆขาวๆเลยแม่นโลด เออนั่นแหละเฮ็ดข้าวแป้งแหละนะบ่แม่นเฮ็ดดินได้ เฮ็ดดินมันสิดอกใหญ่ๆเนาะอันน้อยๆ
กับแบกเฮ็ดถ่าน
ดอกน้อยๆขาวๆนั่นเฮ็ดข้าวแป้งแหละช่วย
ดินมันจะเป็นดอกเกลือน
หาไปเลยก็พอแกง
เบิ่งฮะทองเบิ่ง ป้าได้สองสามดอกหาไปเรื่อยแหละพอแกงอยู่ดอก หาไปหามาหาสิได้ดอก เห็ดเบื่อนี่โอ้ย เห็ดเบื่อหลายเนาะพรเนาะ แล้วจ้า เห็ดผึ้งขาวนี่ดิ เด้ เห็ดผึ้งออกแล้วนี่ ตัดเอาโลด เอาออกยังไงนะ ใช้เบิ่ง อันนี้ โอ้ย ดอกงามเลยเนาะ หาหมู่มันหน่อยเด้อ
งกดอกใหญ่ๆ เลยไหม
เนาะ
นี่ดอกน้อยๆ นี่
หมู่มันมีบ่ หมู่มัน มันมักมีหมู่ได้ เห็ดผึ้งขาวนี่กะ มันออกจากแถวริมนี่นะ มันมักแถวบริเวณมันออก หาเห็ดนำ เว้านัวหัวม่วนนำ อันนั้นข่อยสิเฮ็ดข้าวก่ำให้กินเด้อพร เดี๋ยวข่อยเมือเนี่ยข่อยสิลงไปตลาดเนาะ ทองเฮาเนาะ มันลงไปซื้อข้าวก่ำกับกระดูกเนาะ มาต้มให้แม่เฒ่ากินเนาะ อันขึ้นเล่นเด้อพร คันมึงอยากพร กูสิมาแล้วกูสิ
อาบน้ำคือเป็นอย่างนี้
เออ คันมึงอยากข้าวก่ำข้าวเกิ่มนั่น กูสิเฮ็ดแซ่บๆ เมือนี่ก็สิไปซื้อข้าวก่ำมาม่าพี่น้อง มาเฮ็ดของหวาน ซื้อเอาหมากพร้าวแน่ น้องทองเนาะ หมากพร้าวหมากหนึ่งเนาะ แล้วก็ซื้อเอาข้าวก่ำมานึ่งกิน เอามาใส่กับข้าวขาวเด้อทอง ผสมกันเด้อ มาไว้เลาะหลายหม่องได้ไปเลาะโฮมกันอยู่ น่าสิได้ไปเลาะโฮมกันเห็ดนั่น เออ <laughs> ไปไปค่ะ มีทองพี่ พี่ คนเทิงนั่นก็สิเลาะลงมาอีก มันสิบ่ได้แกงบ่เห็ดนี่ มันเป็นจั่งใด เบิ่ง มันเป็นจั่งใด มันคือมาหายากแท้เนาะพรเนาะ พ้อเห็ดอีกแล้วนี่เด้ ใส่ เออ เออ เห็ดผึ้งขาวคือกันนั่นนี่กันนี่เด้ เอาโลด เอาโลดนี่เด้ เห็ดผึ้งขาวนี่กะ ดอกเหลือง เอาขี้ดินออกโลดทอง เออ
ขมบ่
พี่น้องเอ้ย ได้น้อยหนึ่ง ผึ้งหวานนี่เนาะ เหลืองกับบ่ เน่าทิ่มทิ่ม ไป
เห็ดเชื้อมันจะเหยียบลง
เออ เห็ดเชื้อมันแม่นความทพรว่า
มันเน่าอะ เห็ดเชื้อมัน
เห็ดเชื้อมัน ปีหน้ามันเกิดอีกเนาะ
เออ
แม่นบ่พรเนาะ
อยู่แล้วบ่ะ มันเน่า โอ้ยเสียดายเด้ว่ะ
อยู่ลงรถ
เอาเสียมขวาดลงเลย
แต่เสียดายมันเน่าถิ่มเนาะ บ่มีคนหาเห็น
บัดบ่อน
เบิ่งได้ เบิ่งได้นี่แหละ
กันหนึ่งนะ
ฮะ
ว่าเอาพาเจ้าเข้าไปเบิ่งอะดิ ในกอหน่อไม้นั่นแหละ
เออ
เข้าไปหลอดไปก็สับลาบอยู่ เวียนอยู่ไปหอดบ่อนเข้มทาง
อ้าว เห็ดผึ้งเฒ่า เอาได้อยู่ดอก เอาเบิ่งดูนะ หามึงดูหมู่มันเน่าถิ่ม พี่ พี่ มาเอาพี่ทอง พี่ พี่ มีดอกน้อยดอกหนึ่งอีก หาดีๆ เด้อพวกเจ้า เห็ดเผิ้งขาวออก เออ ปาดออก มาเอาพี้อีก
เนี่ย ดอกนี้เน่า
ไม่กี่โลพอนเด้ ใส่เลยว่า เออ นี่เด้ พวมออกท้องนี่เด้ พวมจุ่มๆ เลยเด้น่ะ
เห็ดเผิ้งอะไรกัน
เออ เห็ดเผิ้ง เอาแล้ว ขาดเลย เอาโลด เอา
เห็ดเผิ้งบ่
เอา บ่ มันเฒ่าเลย ไปเบิ่งเห็ดเฮา โอ้ย พี่น้องเอ้ย สิพอแกงอยู่ ตัดออกแล้วนะทอง เออ เห็ดถ่านพี่น้อง ดำๆ นี่ เอ้ย บ่แม่นเฮาพี่น้องเด้อ เด้ เขี่ยขี้ดินออกทอง อะไร เฮาบ่เห็นมันดำเด้พี่น้อง เห็ดถ่านนี่
เฮาบ่เคยเห็นแต่สีดำ
เออ คำว่าถ่านกันได้นะเนาะพรเนาะ เห็ดถ่านพี่น้อง เห็ดถ่าน เลาะอีกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เห็นแต่สีดำ
เออ เลาะให้มันพอแกงก่อน เห็ดออกแถวนี้นี่แหละ เขายังเว้าเห็นบ่นี่ เน่าถิ่มเห็ดนะนี่เด้ เอา พังมันออกอีกซะนี่ ให้มันเป็นเชื้อมันออกซะ เออ มันเน่าไป เอาแม่ทอง โอ้ย เอาได้มันสิหักนะเห็นบ่ โอ้ หม่องละดอกสองดอกได้พี่น้อง ให้ได้เห็ดเผิ้งอะไรแม่นแหละ เอาโลด ตัดทางค่อยๆ วางเด้อ ไปบัดนี้ หาต่ออีกบัดนี้ แล้วเด้อจ้า ทุกคน ดนๆ พ้อเทื่อหนึ่ง เห็ดเผิ้งอันนี้ก็หวานคือกัน อีหยังอันฮะ เอาแตน แตน เอา ป้า ฮังแตนบักใหญ่เลยนางทอง เอา ผู้เดียว เฮ้ย เฮ้ย ตอดกูแล้ว เอามาอีทอง เห็ดทอง เอามีดมาได้สู้ โอ้โหย เผิ้ง แตนตอดแล้ว แตนตอด เจ็บเด้ อีทองบุเข้าไป อีทองกัน โอ้โหย
ไปต้องฮัง
เออ ไปต้องฮังมัน มันก็ไปตอดนั่นน่ะ เอาเลยเห็ดนะ
เอาเลย
มาเอาทอง มีตอดมึงบ่ทอง เอาเกยเกย ไปไปไป อย่า อย่า เห็ดมา
เอาแม่กระตา
เอากระตานี้ นี่ นี่ไปก่อนไป เอาออกไปก่อนไป อีทองมึงเป็นจังไดแน่ เอามา เอามา ฮังมัน เอาฮังมันมาเด้อ สู กูสิเฮ็ดมันเด้อ พอมึงได้แล้วฮังมันเอามา เออ เอามา บัดนี้กูสิเฮ็ดมันมา มาทาใส่นี่ มันตอดมึงบ่ <laughs> เออ กูก็ตอดนี่เด้ อาโกนี่เด้ นี่ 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 มึงเห็นบ่นี่ เอามา ใส่ฮังมันน่ะ เออ
ทาไข่
ฮะ เอา บีบ บีบ ทาใส่กูนะ ตัว มือเป็นหยังทองคือบ่เอากระดาษห่อไว้น่ะ บ่ มันถืกหยังอะนะฮะ
ไข่มัน
อ่ะ บีบใส่เด้อ แก้พิษมันเนาะ เออ เอามากินอีกเด้อเฮาบัดนี้เด้อ
โอ้ย แม่มัน
อันนี้ ไข่แน่ไว้ย
เฮาบ่เป็นหยัง
เอามันบ่ตอดโตเนาะ มันตอดกับอีทองเนาะทอง เอา ทาใส่อีก
แม่นแล้ว
บีบใส่รถทอง บีบใส่
อีทองไปต้องฮัง
เออ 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 ค้างไว้เลยนี่หั่นแหละ เออ เออ อันนี้ไข่แน่แหละมา เอาทาให้แม่ทองมึงทอง มา กูสิกินมันมาบัดนี้ นี่ ฮังแตนนี่มันตอดข่อยพี่น้อง ข่อยสิกินมันลองเบิ่งเนาะ เอาลองเบิ่งบัดนี้ เออ เกยปวดยุบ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  บ่ปวดบ่ทอง กระต่าเขาได้ทอง อ้าว ไปได้ ไปได้พี่น้องเอ้ย บัดนี้นะ เมื่อยนำเด้ เห็ดผัดหางแตน เห็ดปัวโลด เห็ดข้าวแป้งนี่เด้ เอาไหมทอง ฮะ ในไสเห็ดนะ ลุงพงเด้อพี่น้อง ใช่ลุงพง เอาเห็ดบ่ ได้อยู่บ่เห็ดนะ อ๋อ กูเอาไม้เสือกนี่ โอ้ย มันก็บ่เป็นถ่าน ถ่านบ่ลูก ไม้จิก ไม่เอาเด้อทอง แม่นบ่เห็ดนะ โอ้ มันเน่าเห็ดนี่เด้ นี่ มันเน่าถิ่มบ่เลยลุงพงเอ้ย ดอกชุ่มๆ มันทอง เบิ่งดูนี่ แม่นบ่นี่
เห็ดที่มันน่ากิน
เอาไปเผาถ่านนะบ่ลุงพง
บ่ ไม้ครึ่งมัน
เอาไม้ เออ ไม้ครึ่ง สิเผามันได้ถ่านนะ สิลงมาซื้อนี่ อาทิตย์หน้าพุ้นเลยเนาะ
เออ
เราเลื่อยไม้ลุงพงกะ
โทรหาแต่ป้าเนี่ย บ่ได้มาหลาย
ไปเลาะแล้ว เมื่อยเลาะแล้วลุงพงเอ้ย ได้อยู่ ได้บ่ของเจ้านั่น
เอ้ย ก็บ่ได้หา
ฮะ ไม่ใช่เห็ดนั่นสิซื้อนำ
โอ้
บ่มีบ่ อ๋อ ไม่ใช่ว่าข้อยก็ได้อีบ่ะ เอ้ย เรามาตัดเอาไม้เด้อพี่น้อง เราสิเอาเข้าเฮ็ดถ่านแล้วเนาะ ฮะ
ไปทำงาน ค่อยฆ่าเต่าค่อยนี่
ไปทำงานอยู่ไส
โอ้ย บ่เขา เขาบอกให้พรออกไป
เออ ให้บักพรออกไปแหละ
มื้อละแสน
เออ อยู่นำอันนั้นข้างเฮือนข่อยนะ
เออ
ไอ้เลินนะ
เออ
เออ ออกไปโลด มื้อละแสน คือบ่พาบักพรออกไปเฮ็ดถ่านมันก็เมื่อย เฮ็ดอันนั้นครับ ได้ละแสนหนึ่งเนาะลุงพงษ์เนาะ แนวนั้นได้พี่น้องเลย บอกเราแหละ เออ เราถามข่อยอยู่ว่า มีบ่คนงาน เราถามข่อยฮะ นะลุงพงษ์ เฮ็ดบ่แล
เฮ็ดแล้วมื้ออื่นพุ้น ไปตัดไม้ให้พ่อก่อน
เออ เวียกมันบ่ได้อึดเวียกนะลุงพงษ์เอ้ย มื้อละ 150,000 มื้อละแสน มันบ่อึดข้าวดอก ก็ซื้อข้าวไว้โลด 20 โล 30 โลข้าวนะ คันดุนะมันมีเวียกให้เฮ็ดลุงพงษ์เอ้ย มันบ่อึดดอกเวียกนั่น อยากไปจังเวียก เออ นี่เด้เห็ดเฮานี่ นี่ เออ ได้อยู่ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน เอาเลย โอ้ย งามเด้ มีแต่ดอกเดียวเนาะ เห็ดอันนี้เนาะ บ่มีหมู่ เอาดินออกทอง
ได้หลาย
เออ เขี่ยออก โอ้ย เห็ดหน้าเศร้าหน้าหมองอันนี้ โอ้ย บ่ได้หลายคนเลย ได้น้อยเดียวหนึ่ง ได้เห็ดหน่อยเดียวหนึ่งเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ บ่พอแกง มาพ้อมะขามป้อมป่าเด้อ บัดนี้เด้อ สิกินมะขามป้อมให้มันมีแฮงก่อน มะขามป้อมป่าเนาะพี่น้อง
เฮาก็มานั่น
เอานางทองบ่ได้กินซั่นบ่ โอ้ย มีแฮงเด้ ไปกินน้ำใส่นี่หวานเจี๊ยบเนาะ กิน กิน
ส้ม
บ่ส้มนะ หวานหวาน หวานหวานฝาดฝาดๆ เนาะ ขมๆ นิดนึง ไป บัดนี้เฮาก็สิได้เมือกันเด้อพี่น้องเด้อ ลาเด้อ คลิปนี้เด้อพี่น้อง